นานมาแล้วมีครอบครัวยากจนสามคนแม่ลูก ผู้เป็นแม่มีนามว่าจำปี จำปีเธอมีลูกสาวสองคน คนโตอายุเจ็ดปี ส่วนคนเล็กอายุห้าขวบ สองพี่น้องกำพร้าพ่อตั้งแต่เยาว์วัย พ่อของเด็กทั้งสองมีครอบครัวใหม่ ไม่เคยมาดูดำดูดีเหลียวแลลูกเลยสักนิด แต่ลูกๆทั้งสองก็ไม่เคยถามหาพ่อเลย นางจำปีมีอาชีพรับจ้างทั่วไป แม่จ๋า ต่อจากนี้เป็นต้นไปคุณครูบอกว่าไม่ต้องห่อข้าวไปแล้ว ทางโรงเรียนจะมีอาหารมื้อกลางวันให้เด็กๆได้กินฟรีนะจ๊ะแม่ จริงเหรอลูก ดีจังเลยนะ ลูกแม่ต้องกินเยอะๆนะ จะได้ตัวโตกว่านี้อีก ทุกครั้งที่ออกไปทำงานผู้เป็นมารดาก็จะพาลูกสาวคนเล็กไปด้วย เพราะไม่มีใครช่วยเลี้ยงลูก ลูกสาวคนเล็กมีนามว่าต้นข้าว ต้นข้าวแม้จะอายุเพียงห้าปี แต่เด็กสาวก็ไม่เคยกวนแม่เวลาทำงาน ต้นข้าวก็จะเล่นตามประสาของเด็กๆไป ถ้าเสาร์อาทิตย์เมื่อไหร่ก็จะได้อยู่กับพี่สาว จำปีพยายามทำทุกวิถีทาง เพื่อให้ลูกๆทั้งสองของเธอได้เรียนหนังสือ หญิงสาวจึงขยันทำงาน ไม่ว่าจะเป็นงานหนักหรืองานเบา ขอแค่มีคนจ้าง เธอก็ไม่เคยเกี่ยง เอานี่จำปี นี่เป็นค่าแรงของเธอนะ ว่าแต่เธอมาทำงานทุกวันไม่เคยหยุดพักเลย ไม่เหนื่อยบ้างหรือยังไง ฉันไม่เหนื่อยหรอกจ้ะเจ๊ เจ๊มีอะไรจะใช้ฉันทำ เจ๊ก็เรียกใช้ได้เลยนะจ๊ะ ฉันจำเป็นต้องทำงานจ้ะ ฉันมีลูกสองคน คนโตก็เรียนหนังสือแล้ว ส่วนคนเล็กก็ใกล้แล้วละจ้ะ น่าเห็นใจจริงๆเลยนะ แล้วนี่พ่อของเด็กทั้งสองไม่มาดูดำดูดี ไม่ส่งเสียค่าเลี้ยงดูลูกบ้างเหรอ เองทำงานงกๆแบบนี้ ถ้าเกิดไม่สบายขึ้นมา ลูกๆของเองจะลำบากได้นะ ยังไงเองก็ต้องพักผ่อนบ้างนะ ฉันขอบใจเจ๊มากๆเลยนะจ๊ะ ที่เจ๊อุตส่าห์เป็นห่วงฉัน พ่อของเด็กทั้งสองอย่าไปพูดถึงเลยจ้ะเจ๊ ป่านนี้เขาคงมีความสุขกับครอบครัวใหม่ของเขาไปแล้วจ้ะ จริงๆแล้วพ่อของต้นข้าวและข้าวหอมถือว่าเป็นคนมีฐานะร่ำรวย แต่เพราะว่าแม่ของชายหนุ่มไม่ชอบสะใภ้คนจน จึงบังคับให้ลูกเลิกติดต่อกับจำปีโดยเด็ดขาด ทั้งๆที่ตอนนั้นจำปีก็กำลังตั้งท้องลูกคนโต แต่แม่สามีก็ไม่เห็นใจ ไม่สงสารหลานที่อยู่ในท้อง ว่าจะเกิดมาต้องกลายเป็นเด็กที่กำพร้า แต่จนแล้วจนรอด ถึงแม้ว่าแม่สามีจะห้ามปรามไม่ให้ทั้งคู่คบหากัน แต่ชายหนุ่มก็แอบมาหาจำปีตลอด จนกระทั่งเธอตั้งท้องลูกคนที่สอง และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา สามีก็ไม่เคยกลับมาเหยียบที่บ้านนี้อีกเลย ไม่เป็นไรหรอกนะ เธอไม่ต้องคิดมากไปหรอก ลูกๆของเธอทั้งสองก็น่ารัก แถมยังเป็นเด็กดีอีกด้วย ถ้ายังไงวันนี้เธอก็กลับไปพักผ่อนเถอะ พรุ่งนี้ก็ค่อยมาทำงานตามปกติ ถ้าหากเธอมาทำไหวก็มาทำ ฉันไม่ว่าหรอกนะ แต่ถ้าวันไหนอยากจะหยุดพักก็บอกนะ จ้ะเจ๊ ฉันขอบใจเจ๊มากๆเลยนะจ๊ะ ไปเถอะลูกต้นข้าว ป่านนี้พี่ข้าวหอมคงจะเลิกเรียนมาแล้วจ้ะ ค่ะ แม่ อยากเล่นกับพี่ข้าวหอมแล้ว แหมแหมหนูต้นข้าวคงจะติดพี่สาวมากละสินะ ติดมากเลยค่ะเจ๊ พอรู้ว่าใกล้เวลาเลิกเรียนของพี่สาวก็อยากจะกลับบ้านท่าเดียว ดีแล้วล่ะ พี่น้องรักกัน คนเป็นแม่อย่างเราก็อดปลื้มไม่ได้ สู้ต่อไปนะจำปีเอ้ย จ้ะเจ๊ ฉันขอบใจเจ๊อีกครั้งนะจ๊ะ ถ้าอย่างนั้นฉันลาก่อนนะจ๊ะ กลับก่อนนะคะเจ๊ แน่ ต้นข้าว หนูเรียกเจ๊ว่าป้าหมวยก็ได้นะ เจ๊เขาเอาไว้ให้ผู้ใหญ่เขาเรียกกันนะ เข้าใจหรือเปล่าลูก เข้าใจแล้วค่ะป้าหมวย หนูกลับบ้านก่อนนะคะ เจ๊หมวยเอ็นดูลูกสาวของจำปีมาก แม้เด็กน้อยจะอายุเพียงห้าขวบ แต่เธอก็รู้ภาษาไม่กวนแม่เวลาทำงาน ผิดกับเด็กคนอื่นถ้าอยู่ในวัยกำลังซุกซน ป่านนี้แม่ของตนเองคงไม่มีอันต้องทำอะไรอย่างแน่นอน พี่ข้าวหอม มาแล้วเหรอต้นข้าว เดี๋ยวไปอาบน้ำพร้อมกันเลยนะ ก่อนที่จะทำงานบ้านข้าวหอมก็จะช่วยพาน้องไปอาบน้ำเพื่อแบ่งเบาภาระผู้เป็นแม่ ส่วนผู้เป็นมารดาก็จะเตรียมหุงหาอาหาร ก่อนที่เธอจะไปอาบน้ำด้วยเช่นกัน อันนี้คืออะไรเหรอ พี่ข้าวหอม การบ้านของพี่นะ น้องอยากระบายสีหรือเปล่า เดี๋ยวพี่เขียนรูปดอกไม้ให้น้องระบายเองนะ หนูจะเขียนเอง พี่เอากระดาษมาให้หนูเลย หนูเขียนได้นะ มารดากำลังนั่งเย็บเสื้อให้กับลูกสาวทั้งสอง เห็นว่าลูกรักใคร่กลมเกลียวกันก็อดยิ้มไม่ได้ แม่มีแรงทำงานเท่าทุกวันนี้ก็เพราะลูกๆทั้งสองนี่แหละ ลูกจะรู้ไหมว่าลูกสองคนเป็นกำลังใจสำคัญของแม่ แต่ถึงกระนั้นจำปีเธอก็อดสงสารลูกไม่ได้ ถ้าหากแม่ของสามีไม่รังเกียจที่เธอยากจน ป่านนี้ลูกๆของเธอทั้งสองคนคงจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ ไม่ต้องลำบากตรากตรำไปกับเธอ ฝั่งทางด้านของอดีตสามี นี่โฉม จะกินอะไรก็ระวังหน่อยสิ ตัวเองก็กำลังท้องกำลังไส้อยู่ ต้องระวังอะไรล่ะ ก็คนมันหิวนี่นา คนกำลังอารมณ์ดีอยู่ อย่ามากวนได้หรือเปล่า แม่ของชายหนุ่มได้ยินสองสามีภรรยาทะเลาะกันอีกครั้ง เธอก็รีบเดินเข้ามาขัดจังหวะ อะไรกันอะไรกัน ศักดิ์สิทธิ์เลิกงานมาเหนื่อยๆไปอาบน้ำอาบท่าเถอะไป ก็ได้ครับแม่ แต่แม่ช่วยบอกโฉมหน่อยนะครับ ว่าอย่ากินของเผ็ดพวกนี้ มันเผ็ดเกินไป ลูกในท้องก็ยังอยู่ ไม่รู้จักดูแลตัวเองเลย แม่ดูลูกชายของแม่สิคะ เลิกงานมาก็มาบ่น บ่นแล้วบ่นเล่า น่ารำคาญจริงๆ ไม่รู้จะรีบกลับมาทำไม น่าจะอยู่ทำโอทีจนถึงเที่ยงคืน พอเถอะนะโฉม มันก็จริงอย่างที่ศักดิ์สิทธิ์เขาพูด นี่ลูกกินของเผ็ดขนาดนี้ หลานของแม่จะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ แม่ก็อีกคน สองแม่ลูกน่ารำคาญจริงๆเลย นี่โฉม คุณไม่มีสิทธิ์มาว่าแม่ผมแบบนี้นะ แล้วนี่คุณจะไปไหน ไปไหนมันก็เรื่องของฉัน เดี๋ยวฉันก็กลับมาเองแหละ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่สองสามีภรรยาทะเลาะกัน ภรรยาที่มารดาหามาให้ ก็ไม่ได้เกิดจากความรักตั้งแต่แรก จึงได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างยากลำบาก เพราะทั้งสองก็ต่างไม่มีใครยอมใคร เป็นยังไงล่ะแม่ แม่เห็นนิสัยของโฉมหรือยัง เอาหน้า หนูโฉมกำลังท้องกำลังไส้ อารมณ์ก็แปรปรวนเป็นธรรมดา ไปอาบน้ำเถอะไป เดี๋ยวเธออารมณ์ดีก็กลับมาเองนั่นแหละ พูดไปก็เปล่าประโยชน์ เพราะลูกสะใภ้ที่มารดาหามาให้ ยังไงก็ต้องดีในสายตาเธออยู่แล้ว เช้าวันใหม่ พี่ข้าวหอม นั่นพี่ไปโรงเรียนแล้วเหรอ ใช่แล้ว น้องอยู่ที่บ้าน น้องไปทำงานกับแม่ อย่ากวนแม่นะ ถ้าน้องซน พี่จะไม่ให้น้องระบายสีของพี่อีกเลย ตกลงค่ะ หนูจะไม่กวนแม่หรอก แต่หนูอยากได้ภาพระบายสี หนูจะเอาไประบายที่ทำงานของแม่ ไม่ได้หรอกลูก ถ้าหนูเอาของพี่เขามา แล้วพี่เขาจะเอาไหนเรียนหนังสือล่ะ เดี๋ยวแม่ซื้อให้ใหม่นะ รอก่อนเข้าใจหรือเปล่าลูก ถ้างั้นก็ได้ค่ะ พี่ข้าวหอมไม่ต้องเอามาให้หนูแล้ว เดี๋ยวหนูรอให้แม่มีเงิน แล้วแม่ซื้อให้หนูใหม่นะ นับว่าเป็นโชคดีของจำปีที่ลูกของเธอทั้งสองไม่เคยสร้างภาระให้กับมารดาต้องปวดหัว และเมื่อกลางวันที่โรงเรียนนั่นเอง นอกจากจะมีต้มจืดและไข่พะโล้แล้วก็ยังมีลูกชิ้นทอดให้เด็กๆได้กินอีกด้วย มีลูกชิ้นทอดด้วย คิดถึงน้องจัง เก็บเอาไว้ให้น้องกินดีกว่า ข้าวหอมเธอเอาลูกชิ้นใส่ถุงพลาสติกและแอบเก็บไว้ในกระเป๋ากระโปรงนักเรียนโดยที่ไม่ให้ใครเห็น เพราะมีกฎทางโรงเรียนอยู่แล้วว่า ห้ามเด็กๆห่ออาหารกลับบ้านเด็ดขาด แต่ข้าวหอมเธอคิดถึงน้องสาวอยากให้น้องได้กินแบบนี้บ้าง จึงตัดสินใจทำผิดกติกา เพื่อนๆของข้าวหอมอีกทั้งคุณครู ไม่มีใครรู้ว่าครอบครัวของเธอลำบากแค่ไหน เพราะข้าวหอมเองก็ไม่เคยแสดงอาการเหมือนกับว่าตนมีปมด้อยให้เพื่อนๆและคุณครูได้เห็น เธอยังคงทำตัวปกติเหมือนเพื่อนทั่วไป ทั้งๆที่บางวันก็ไม่มีเงินมาโรงเรียนด้วยซ้ำ โชคดีที่ทางโรงเรียนมีอาหารมื้อกลางวันให้ และตั้งแต่นั้นมา ทุกครั้งที่แม่ให้เงินมา ข้าวหอมก็มักจะนำไปหยอดกระปุกออมสินไว้ เพื่อเอาไว้เป็นทุนการศึกษาต่อไป เด็กสาวเธอตั้งใจอยากจะเรียนจบสูงๆ แม่ของเธอและน้องจะได้ไม่ต้องลำบาก และช่วงเย็นของวันนั้นนั่นเอง ต้นข้าวมานี่แล้ว เร็วๆเข้า มีอะไรหรือเปล่าพี่ข้าวหอม ทำไมต้องลับๆล่อๆด้วย พี่เอาลูกชิ้นมาฝาก รีบกินสิเดี๋ยวแม่มาเห็น หา ลูกชิ้นเหรอ นี่พี่เอามาจากไหน ขโมยมาหรือเปล่า เรานี่พูดมากจริงๆเลยต้นข้าว รีบๆกินเข้าไปเดี๋ยวนี้เลย เดี๋ยวแม่มาเห็นนะ ต้นข้าวที่ได้ยินเช่นนั้นก็หยิบลูกชิ้นสามไม้ใส่ปากเคี้ยวแล้วรีบกลืนลงคอทันที อร่อยหรือเปล่า มันอร่อยมากเลย พี่ข้าวหอมไม่เคยกินลูกชิ้นแบบนี้มาก่อนเลย พี่สาวได้บอกกับน้องว่าลูกชิ้นที่น้องกินนั้น เธอนำมาจากโรงเรียนนั่นเอง นอกจากนั้นข้าวหอมยังได้กำชับกับต้นข้าว ห้ามนำเรื่องนี้ไปบอกมารดาเด็ดขาด ไม่บอกก็ได้ แต่ว่าวันหลังพี่ต้องเอามาให้อีกนะ มันอร่อยมากเลย ผู้เป็นพี่สาวรับปากหลังจากนั้นทั้งสองก็ได้เดินกลับเข้าไปในบ้าน โดยทำตัวปกติไม่มีพิรุธใดๆทั้งสิ้น สองพี่น้องนี้มีอะไรหรือเปล่า ทำไมต้องหยุดยืนคุยกันอยู่ตรงโน้นด้วย ไม่มีอะไรเลยค่ะแม่ พี่ข้าวหอมเรียกหนูไปดูมด มดมันกำลังทำรัง หนูไม่เคยเห็นนะคะ ความฉลาดของน้องสาวทำให้ทั้งคู่รอดพ้นจากการถูกแม่ด่าได้อย่างหวุดหวิดเลยทีเดียว แม่จ๊ะ พรุ่งนี้วันเสาร์แล้ว แม่ให้หนูไปช่วยทำงานไหมจ๊ะ ไม่เป็นไรหรอกลูก ลูกช่วยแม่ดูแลน้องอยู่บ้านก็ดีแล้ว ส่วนงานเดี๋ยวแม่ไปทำเองนะ เสาร์อาทิตย์นี้ต้นข้าวมีพี่สาวอยู่เป็นเพื่อนไม่ต้องเหงาอีกต่อไป อ้าวจำปีทำไมวันนี้มาคนเดียวล่ะ ไอ้ตัวเล็กไปไหนไม่เห็นมาด้วยเลย วันนี้วันเสาร์นะจ๊ะเจ๊ ต้นข้าวอยู่กับพี่สาวนะจ๊ะ เออ จริงด้วยสินะ เจ๊ลืมสนิทเลย แต่ว่าอานี่เป็นสมุดวาดภาพระบายสี เจ๊ซื้อมาฝากต้นข้าวนะ ขอบใจเจ๊มากเลยนะจ๊ะ แต่ฉันเกรงใจนะจ๊ะ เจ๊หักค่าแรงฉันได้เลยนะจ๊ะ หักอะไรกันล่ะ ไม่กี่บาทเอง รับไปเถอะนะ ฉันไม่ได้ซื้อให้เธอซะหน่อย ฉันซื้อให้หนูต้นข้าวเขา จำปียกมือไหว้ขอบคุณหญิงวัยกลางคนที่เมตตาและเอ็นดูลูกสาวของนาง แต่ตัวของเจ๊หมวยเองนั้นก็ชอบจำปีอยู่แล้ว หญิงสาวเธอเป็นคนขยันขันแข็งและซื่อสัตย์ คนงานแบบนี้หายากยิ่งนัก เธอจึงรักและเอ็นดูจำปีเหมือนลูกของเธอ และช่วงเที่ยงของวันนั้นนั่นเอง สองพี่น้องต้นข้าวและข้าวหอมก็ได้เดินไปร้านค้าเพื่อซื้อขนมกิน แต่ในระหว่างทางได้เจอกับหญิงวัยกลางคนกำลังก้มเก็บอะไรสักอย่าง สองพี่น้องจึงได้เดินเข้าไป ป้าคะ นี่ของป้าหรือเปล่าคะ อ๋อ ใช่แล้วจ้า สงสัยถุงส้มมันขาดนะมันก็เลยกลิ้งไปหมดเลย ต้นข้าวมาช่วยพี่เก็บส้มให้คุณป้าหน่อยเร็ว ได้สิพี่ข้าวหอม เวลาผ่านไปไม่นานส้มที่กลิ้งอยู่บนพื้นถนนก็ถูกเก็บมาใส่ถุงดั่งเดิม หญิงวัยกลางคนมองหน้าเด็กทั้งสองก่อนจะเอ่ยคำชื่นชม หนูสองคนเป็นพี่น้องกันหรือเปล่า ค่ะคุณป้า หนูชื่อข้าวหอม ส่วนน้องหนูชื่อต้นข้าวค่ะ น่ารักน่าเอ็นดูเชียว นี่พ่อกับแม่หนูคงจะสอนมาดีสินะ ตัวแค่นี้รู้จักช่วยเหลือคนอื่นแล้ว ป้าขอบใจหนูสองคนมากนะจ๊ะ เดี๋ยวป้าแบ่งส้มให้หนูทั้งสองไปกินแล้วกันนะ หญิงวัยกลางคนได้แบ่งส้มให้เด็กๆหกลูก รับไว้สิป้าให้ ไม่ดีกว่าค่ะป้า ป้าเก็บไว้เถอะนะคะ แค่นี้เองไม่เป็นไรเลยค่ะ เดี๋ยวหนูพาน้องไปซื้อไอติมก่อนนะคะ หญิงวัยกลางคนเข้าใจว่าเด็กๆคงจะถูกพ่อกับแม่สอนมา ไม่ให้รับของจากคนแปลกหน้า แต่เธอก็อยากมีน้ำใจต่อเด็กทั้งสอง หญิงวัยกลางคนจึงตัดสินใจซื้อไอติมให้กับสองพี่น้องกินคนละแท่ง ขอบคุณนะคะ ไม่เป็นไรหรอก ว่าแต่หนูทั้งสองคนเป็นลูกเต้าเหล่าใคร ทำไมถึงมาเดินกันสองพี่น้องล่ะ แล้วพ่อกับแม่หนูไปไหนล่ะ แม่ของหนูไปทำงานค่ะ ส่วนพ่อของพวกหนูไม่มี เราสองคนอยู่กับแม่ค่ะ หญิงวัยกลางคนได้ยินเช่นนั้นก็ยิ่งรู้สึกสงสารเด็กทั้งสอง นึกภาพไม่ออกเลยว่าแม่ของเธอจะลำบากขนาดไหน ถ้าหากต้องเลี้ยงลูกคนเดียวโดยไม่มีเสาหลัก แต่หญิงวัยกลางคนเองก็ไม่ได้ถามอะไรมากมายไปกว่านั้น หนูสองคนเป็นคนดีมากนะ ป้าขอชื่นชม ถ้าอย่างนั้นป้ากลับก่อนนะ ถ้าหากว่าเรามีบุญสัมพันธ์กัน คงจะได้พบเจอกันอีกครั้ง ค่ะป้า สองพี่น้องยกมือไหว้หญิงวัยกลางคนก่อนจะเดินกอดคอกันกลับบ้าน แม่มองอะไรครับ เห็นมองตั้งนานแล้ว ก็มองเด็กสองคนพี่น้องนั้นสิ ลูกเห็นหรือเปล่า เด็กอะไรตัวแค่นี้ รู้จักมีน้ำใจและเกรงใจเป็นสละ แม่ของเธอคงจะสอนมาดี น่าสงสารจริงๆเลย อะไรของแม่ผมงงไปหมดแล้ว ถ้าแม่เขาสอนมาดีอยู่แล้ว แล้วแม่จะสงสารเด็กทั้งสองคนนั้นทำไม ที่แม่บอกว่าสงสารก็เพราะว่าหนูน้อยทั้งสองคนนั้นไม่มีพ่อนะสิ คงลำบากน่าดูเลยนะ ทันทีที่ได้ยินแม่เอ่ยคำนี้ลูกชายจึงได้พูดมาว่า แม่จะสงสารทำไมครับ ในเมื่อหลานของแม่ทั้งสองคนก็กำพร้าพ่อเหมือนกัน นี่ศักดิ์สิทธิ์ ลูกอย่ามาประชดประชันแม่นะ ลูกของนางจำปีมันคงจะไม่น่ารักเหมือนกับเด็กสองคนนี้หรอกนะ ขับรถออกไปได้แล้ว ไม่ว่าเวลาผ่านไปกี่ปี แม่ของศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่เคยคิดถึงอดีตภรรยาและหลานของเธอเลย ถึงแม้ว่าจะรู้ว่าตนเองมีหลานถึงสองคนแล้ว มันก็ไม่ได้ทำให้แม่ของชายหนุ่มใจอ่อน ในขณะเดียวกัน โฉมเธอได้คลอดลูกออกมาเป็นลูกชายหน้าตาน่าชัง แม่ของศักดิ์สิทธิ์เองก็เห่อหลานคนนี้มาก และตั้งแต่ที่โฉมคลอดลูก เธอก็ไม่เคยให้ลูกได้กินนม นี่แม่โฉม ให้ลูกกินนมหน่อยสิลูก ลูกร้องใหญ่แล้ว ไม่เอาหรอกค่ะแม่ เดี๋ยวหนูก็เสียทรงหมด นมกระป๋องก็ซื้อมาให้แล้ว แม่ก็ป้อนไปสิคะ โฉม เธอเป็นแม่ภาษาอะไร ลูกร้องไห้ใหญ่แล้ว เธอไม่เห็นหรือยังไง ไม่ว่าจะเป็นแม่หรือแม้กระทั่งสามีเองจะพูดอย่างไรโฉมฉายเธอก็ไม่ได้สนใจ ตัวของหญิงสาวนั้นเธอเป็นลูกสาวคนเดียวของบ้านที่ถูกเลี้ยงมาอย่างตามใจตั้งแต่แรก และนอกจากนั้นทั้งเธอและศักดิ์สิทธิ์ก็ถูกคุมถุงชน เพราะผู้ใหญ่ของทั้งสองฝ่ายเห็นดีเห็นงาม ว่าทั้งสองควรจะเกี่ยวดองเป็นครอบครัวแผ่นเดียวกัน ฉันมีลูกให้พี่แล้ว พี่จะเอาอะไรกับฉันอีก เอาอะไรอย่างนั้นเหรอ เธอควรจะทำหน้าที่แม่นะโฉม และอีกอย่างเราก็แต่งงานอยู่ด้วยกันมาสามปีแล้ว เมื่อไหร่เธอจะเลิกทำตัวเหมือนตัวเองโสดสักที เอาละเอาละลูก อย่าทะเลาะถกเถียงกันอีกเลยนะ เดี๋ยวแม่จะไปชงนมให้ตัวเล็กก่อน ศักดิ์สิทธิ์เอ้ย อุ้มลูกไปก่อน ลูกแกร้องไห้ใหญ่แล้วเห็นไหม ยิ่งสองสามีภรรยาเสียงดัง มันก็ยิ่งทำให้ลูกน้อยส่งเสียงร้องก่อนที่โฉมจะรำคาญ แล้วเดินออกไปจากบ้าน ขับรถออกไปโดยที่ไม่ได้สนใจว่าลูกจะหิวนมหรือไม่สบายหรือไม่ หนักไปกว่านั้นในทุกๆวัน โฉมฉายเธอไม่เคยเหลียวแลลูกตัวน้อย เอาแต่เที่ยวเตร่ไปวันๆ เพราะเธออึดอัดและอัดอั้นตันใจมาเนิ่นนาน ตั้งแต่อุ้มท้องมาเก้าเดือน ไม่มีโอกาสออกไปพบปะสังสรรค์กับเพื่อนๆ ตอนนี้ดูเหมือนว่าลูกชายของโฉมฉาย จะจำหน้าแม่ของตนเองไม่ได้ไปเสียแล้ว ศักดิ์สิทธิ์เอ้ย แม่ขอโทษนะ ลูกคงทุกข์ใจเรื่องโฉมฉายใช่หรือเปล่า เปล่าเลยครับแม่ ผมไม่เคยคิดมากเรื่องโฉมฉายเลย ถ้าลูกไม่ได้คิดมากเรื่องโฉมฉาย แล้วลูกคิดเรื่องอะไร ชายหนุ่มไม่ได้ตอบคำถามมารดา เขารู้ดีว่าพูดไปก็เปล่าประโยชน์ แต่ผู้เป็นมารดาเองก็พอจะเดาทางออก ตัวของหญิงวัยกลางคนจึงไม่พูดอะไรเช่นกัน เพราะเธอก็ยังคงอคติเรื่องในอดีตของลูกชายที่ผ่านมาหลายปีแล้ว เช่นเคย โฉมฉายเธออยู่บ้านไม่ติด หญิงสาวขับรถออกไปตามเส้นทางชนบทหมู่บ้านแห่งหนึ่ง เพราะเธอมีเพื่อนอยู่ที่นั่น แต่ในระหว่างทางกำลังขับรถ เธอมัวแต่มองหาบ้านของเพื่อน จึงไม่ได้สังเกตว่าข้างทางมีเด็กสองคนกำลังเดินข้ามถนน ทันใดนั้นนั่นเอง รถของเธอก็ได้เฉี่ยวชนกับเด็กทั้งสองคน จนนอนสลบแน่นิ่งไป โฉมฉายตกใจมากทำอะไรไม่ถูก ก่อนจะรีบโทรศัพท์โทรหาสามีทันที แม่ของชายหนุ่มเห็นว่าลูกชายมีอาการรีบร้อน กำลังสตาร์ทรถยนต์ออกไปจากบ้าน จึงได้เอ่ยถามด้วยความสงสัย ก่อนจะรู้ว่าลูกสะใภ้ของตนเองนั้น ได้ขับรถชนเด็กทั้งสองคนจนมีอาการสาหัส ว่ายังไงนะ คุณพระ แล้วนี่เด็กสองคนนั้นเป็นอะไรหรือเปล่า ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันครับแม่ ผมจะรีบไปโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้ ไม่รู้ครอบครัวของเด็กทั้งสองจะว่ายังไง ชายหนุ่มรีบขับรถออกไปจากบ้าน มุ่งหน้าไปโรงพยาบาลทันที ในขณะอีกฝั่งของจำปียังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าลูกของเธอทั้งสองคนได้ประสบอุบัติเหตุถูกรถชน เพราะหญิงสาวมัวแต่ทำงานจนกระทั่ง มีเพื่อนบ้านคนหนึ่ง นำข่าวคราวไปแจ้งให้กับจำปีได้ทราบถึงที่ทำงาน จำปีอีกทั้งเจ๊หมวยที่รู้ข่าวร้าย ถึงกับเข่าทรุด ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยลูก เจ๊หมวยไม่รอช้ารีบนำรถออก แล้วพาจำปีไปโรงพยาบาลทันที แต่ในระหว่างทางจำปีก็เอาแต่ร้องห่มร้องไห้ และภาวนาให้ลูกทั้งสองปลอดภัย เจ๊หมวยเองก็เช่นกัน หญิงวัยกลางคนก็ช่วยจำปีภาวนา ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุ้มครองเด็กทั้งสองคนให้ปลอดภัย ใจเย็นๆนะจำปี ลูกเธอสองคนเป็นเด็กดี พระย่อมคุ้มครอง หญิงวัยกลางคนพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ เพราะเธอเองก็ตกใจไม่ต่างจากจำปี แต่ก็ต้องปลอบใจจำปี เพราะตอนนี้จำปีก็เอาแต่ร้องไห้ ในเวลาต่อมาทั้งสองก็ไปถึงโรงพยาบาล แต่เมื่อไปถึงที่หน้าห้องฉุกเฉิน มันมีอะไรบางอย่างทำให้จำปีตกใจมากกว่านั้นก็คือ เธอได้เห็นอดีตสามียืนอยู่ที่หน้าประตูห้องฉุกเฉิน ศักดิ์สิทธิ์เองก็เช่นกัน เขาตกใจมาก ตลอดระยะเวลาสิบปีที่ทั้งสองแยกทางกัน เขาไม่เคยได้พบกับอดีตภรรยาและลูกทั้งสองคนของเขาเลย จำปี จำปีจริงๆด้วย นี่น้องมาทำอะไรที่นี่ หรือว่าลูกของเราเป็นอะไร เจ๊หมวยเห็นแล้วว่าทั้งสองคงเป็นคนคุ้นเคยกัน หญิงวัยกลางคนจึงได้เดินออกจากบริเวณนั้น เพื่อให้ทั้งคู่ได้พูดคุยกันอย่างสะดวก พี่อย่าใช้คำนี้อีกเลย ลูกของฉันคนเดียวเท่านั้น พี่ขอโทษ แล้วน้องบอกพี่ได้หรือเปล่าว่าน้องมาทำอะไรที่โรงพยาบาล อย่าบอกนะว่าเด็กสองคนที่ถูกรถชนเป็นลูกของจำปี ทันใดนั้นนั่นเอง หมอก็ได้เดินออกมาแจ้งอาการ คุณหมอ ลูกของดิฉันเป็นยังไงบ้างคะ ฉันเป็นแม่ของเขาค่ะ ตอนนี้เด็กทั้งสองคนเสียโลหิตมากนะคะ และโลหิตโรงพยาบาลไม่พอ ถ้าหากไม่ได้โลหิตตอนนี้ เด็กทั้งสองอาจตกอยู่ในอันตรายได้ค่ะ ทันใดนั้นนั่นเอง นายศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ยกมือขึ้น แล้วบอกกับหมอว่าเขาเป็นพ่อของเด็ก เขาจะบริจาคโลหิตของตนเองให้กับเด็กทั้งสอง แต่จำปีแย้งไว้ เพราะไม่ต้องการให้ชายหนุ่มมาเกี่ยวข้องอะไรกับลูกอีกต่อไป แต่ศักดิ์สิทธิ์เขาก็ไม่ได้สนใจ เพราะมันเป็นวิธีเดียวที่จะทำให้ลูกของเขารอดตายได้ ไม่ว่าลูกจะไม่ต้องการโลหิตของพ่อ ก็ไม่เป็นไร ถึงอย่างไรเด็กๆก็ไม่รู้อยู่แล้ว ชายหนุ่มตัดสินใจเดินตามหลังหมอไปที่ห้องเจาะโลหิต และในเวลาต่อมา แม่ของศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ตามมาที่โรงพยาบาล หญิงวัยกลางคนอุ้มหลานชายน้อยไว้ห้าเดือนมาด้วย นางจำปี เธอมาทำอะไรที่โรงพยาบาลไม่ทราบ หรือว่าเธอแอบมาหาลูกชายฉัน เจ๊หมวยที่ได้ยินเช่นนั้นก็รู้สึกหมั่นไส้ก่อนที่เธอจะตอบแทนจำปี อะไรกันป้า ลูกชายของป้ามีอะไรน่าพิศวาสนักหรือไง เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับหล่อน มันเป็นเรื่องระหว่างฉันกับนางจำปี คนอื่นอย่ามายุ่ง จำปีเองไม่มีอารมณ์มาโต้ตอบกับอดีตแม่สามี เธอได้แต่ภาวนาขอให้ลูกทั้งสองปลอดภัย จนกระทั่งในที่สุด ศักดิ์สิทธิ์ก็ได้เดินออกมาจากห้องเจาะโลหิต และพบมารดากำลังยืนต่อว่าจำปี ชายหนุ่มจึงดึงแขนมารดาออกจากบริเวณนั้น และอธิบายให้มารดาเข้าใจว่าเด็กน้อยทั้งสองคนที่โฉมฉายขับรถชนนั้นแท้จริงแล้ว เป็นลูกของเขาและจำปีนั่นเอง มารดาที่ได้ยินเช่นนั้นก็ตกใจมาก และยิ่งรู้ว่าเด็กสองคนนั้นที่เคยช่วยเก็บส้มเมื่อหลายอาทิตย์ก่อน ยิ่งรู้สึกใจหายขึ้นมาทันที คุณพระ ทำไมโลกมันถึงกลมอย่างนี้นะ สถานการณ์ดูค่อนข้างจะตึงเครียด เวลาผ่านไปสามชั่วโมงยังไม่มีใครพูดจาใดๆจนกระทั่งในที่สุดหมอก็ได้ออกมาแจ้งข่าวดีว่าเด็กทั้งสองปลอดภัยดีแล้ว เจ๊ดีใจด้วยนะจำปี จ้ะเจ๊ขอบใจเจ๊มากเลยนะจ๊ะที่พาฉันมาโรงพยาบาล ทันทีที่หมอให้เข้าไปเยี่ยมทุกคนต่างเข้าไปดูเด็กทั้งคู่แต่สองพี่น้องยังคงนอนหลับไม่ฟื้นจำปีจึงตัดสินใจหันมาบอกกับอดีตสามีว่าให้เขาออกไปจากที่นี่ก่อนที่ลูกจะฟื้น จำปีเธอไม่ต้องการให้เด็กๆทั้งสองรับรู้เรื่องราวในอดีตที่ผ่านมา พี่ขออยู่ต่อสักพักไม่ได้เหรอจนกว่าจะมั่นใจว่าลูกปลอดภัย ไม่มีความจำเป็นแล้วล่ะตลอดเวลาที่ผ่านมาพี่ไม่เคยสนใจลูกตั้งแต่แรกอยู่แล้วพี่มานึกสนใจอะไรตอนนี้ แม่ของชายหนุ่มที่ได้ยินเช่นนั้นก็รู้สึกผิดเพราะที่ผ่านมาไม่ใช่ว่าลูกชายไม่อยากพบเจอหน้าลูกและเมียเก่า แต่เป็นเพราะเธอสั่งห้ามไม่ให้ลูกชายมาวุ่นวาย ตอนแรกหญิงวัยกลางคนก็ยอมรับว่ารังเกียจจำปีและลูกของเธอมากทั้งที่ไม่เคยเห็นหน้าหลานทั้งสองคนมาก่อนเลยแต่เมื่อรู้ว่าเด็กสองคนนี้หญิงวัยกลางคนกลับมีความคิดที่เปลี่ยนไปเธอจึงอยากจะขอโทษจำปีและขอโอกาสรับผิดชอบเลี้ยงดูเด็กทั้งสองคนแต่จำปีเธอก็ปฏิเสธ เธอจะให้ฉันทำยังไงเธอถึงจะยอมให้ฉันกับศักดิ์สิทธิ์มีโอกาสไถ่โทษให้กับหลานทั้งสองคนของฉันบ้าง หรือเธอจะให้ฉันกราบแทบเท้าเธอเธอถึงจะยอมฉันจะทำเดี๋ยวนี้แหละ คุณนายไม่ต้องทำอย่างนั้นหรอกจ้ะ ทั้งสามตัดสินใจคุยกันด้วยเหตุผลจนกระทั่งในที่สุดจำปีก็ยอมให้อดีตสามีเข้ามาช่วยดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายของลูกๆทั้งสอง ถึงแม้ว่าครอบครัวจะไม่สามารถกลับมาเป็นครอบครัวเหมือนเดิมได้อีกแล้วนอกจากนั้นไม่พอแม่ของชายหนุ่มยังได้ขออนุญาตหญิงสาวพาหลานทั้งสองไปเล่นที่บ้านในช่วงเสาร์อาทิตย์ ถึงยังไงตอนนี้โฉมฉายเองก็ไม่ได้อยู่ที่บ้านหลังนั้นอีกแล้วตั้งแต่ที่หญิงสาวขับรถชนเด็กทั้งสองเธอก็กลายเป็นคนเสียสติจนตอนนี้จำไม่ได้แม้กระทั่งตนเองแต่ศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่ได้ทอดทิ้งเธอไปไหนเขายังคงไปเยี่ยมเธอที่โรงพยาบาลเป็นประจำและนอกจากนั้นชายหนุ่มก็ยังเดินหน้าตามง้ออดีตภรรยาแต่มันก็ไม่เป็นผลจำปีเธอไม่ต้องการอดีตสามีอีกแล้วนอกจากความเป็นพ่อของลูกเพียงเท่านั้นจริงๆ ตอนนี้ทั้งต้นข้าวและข้าวหอมก็ได้เรียนหนังสือที่โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งโดยมีผู้เป็นบิดาเป็นคนส่งเสียค่าใช้จ่ายทั้งหมดส่วนตัวของจำปีก็ยังคงไปทำงานอยู่กับเจ๊หมวยเป็นประจำทุกวัน หญิงสาวได้พิสูจน์ให้อดีตแม่สามีได้เห็นแล้วว่าเธอไม่เคยคิดจะเกาะสามีรวยๆเหมือนที่แม่สามีเคยเข้าใจเธอแบบนั้นตั้งแต่แรก หญิงสาวเธอมีศักดิ์ศรีพอที่จะเลี้ยงดูตนเองและลูกได้ แต่เวลามันก็ผ่านไปเนิ่นนานแล้ว จำปีก็เลือกที่จะปล่อยวางและให้อภัยพวกเขา หากแต่ว่าความรู้สึกเดิมๆที่เคยมีต่อกันมันไม่มีหลงเหลืออีกต่อไปเพียงเท่านั้น ตอนนี้ข้าวหอมและต้นข้าวเองก็มีน้องชายเพิ่มอีกคน เด็กๆทั้งสามคนเปรียบเสมือนผ้าขาวบางบริสุทธิ์ พวกเขาไม่ได้รับรู้เรื่องราวของผู้ใหญ่ และอีกอย่างตอนนี้ แม่ของศักดิ์สิทธิ์เองก็มอบความรักให้แก่หลานๆทั้งสามด้วยความเท่าเทียมกัน หญิงวัยกลางคนต้องการที่จะไถ่โทษ ความผิดพลาดเมื่อครั้งในอดีตที่ผ่านมา เด็กๆทั้งสามก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข หญิงวัยกลางคนอาสาจะดูแลเด็กๆให้จำปี เพราะเธอจะได้ไปทำงานโดยไม่ต้องห่วง และทุกๆเย็นผู้เป็นบิดาก็มักจะส่งลูกทั้งสองให้กับมารดาถึงที่บ้าน จำปี เธอก็จะได้ไม่ต้องกังวลนั่นเอง และเธอก็ไม่เหงา เพราะลูกๆก็เลือกที่จะไปมาทั้งสองบ้าน โดยที่พวกเขานั้นมอบทั้งความรักและความอบอุ่นให้ทั้งพ่อและแม่เช่นเดียวกันนั่นเอง นิทานเล่าจบแล้วนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังโสนน้อยสตอรี่ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ